แตมเครื่องฝากไปให้เอฟซีก่อนเด้อในนี้ก็มีข้าวเปลือกข้าวเปลือกเป็นข้าวปลูกไก่น้อยในก็ตัวนี้ก็เป็นข้าวหางไก่น้อยนี่ก็เป็นข้าวสานข้าวซันในข้าวสานข้าวอันไก่ข้าวอันก็ .11 นี่ของวงกรสิมาเกียมของฝาก ไปไม่อายไปมอายพุ่นละประเทศไทยหรอว่าเอ็มซีเพื่อนยากม่าสั้นก็เลยว่าเอ้ามีของเล็กๆน้อยๆฝากไปเนาะซิ้นไปปามานะพี่น้องเนาะฝากไปให้กันเพื่อความักคภูมิใจเพ่่นกับฝากซื้อแน่อ่านี่กะเป็นเข้า ปกแน่มีข้าวสารแน่กินพร้อมกินพร้อมดูพร้อมกินได้ข้าวอ่อนเนาะแล้วก็เป็นข้าวหางตัวข้าวหางนี่แหละมันแซ่บมันหอมดีนะ mm. เออบางคนกระสิเคยกินข้าวหางเนาะบางคนกระสิบุเคยกินเด้อาาอ่ากะออถ้าได้กินนี้กระติดใจเล้นะแต่ว่าสิตเติมน้ำหนักเข้าไปอีกเอ <Wow. S 1> อเพราะว่าในเลน้ำหนักห้าสิบ กิโลลงมานี่กันราคาเดียวกันันเลยวะกับห้าร้อยบาทสั้น <c oughs> แต่สิบโลก็ห้าร้อยบาทงเติมน้ำหนักเข้าไปเนาะเ <50 S 2> พื่อให้มันได้ลายเนี่ยอา่าอยู่ในนั้นกัสิบห้าโลแล้วเติม,อ,มอ,อีกอีกสิบโลกันอีกสิบโลเนาะอ่อาอีกสิบโลให้เป็นน้ำหนักสากห้ากิโลก็โอเคละ ตัวนี้นี่เป็นเข้าอันก็1ิบเอ็ดอ่อนดีออองี้หลังจากบรรจุแล้วแล้วมือนอ้นี่ก็เสียไปฝากได้แล้วบ่ตัวคือสิได้หนั่ในสายตาตั้งตัวมันยังมาสั่นอาไ้คิดโดฮะอออะไ้คิดโด bưng bưng bang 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 bưng bang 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 นี i Gosh, I <c oughs> <c oughs> okay. ่ยส wow ิบสองโลแล้วฮะสิบสองโลอ่าสิบสองโลเนาะม่อกินได้่หมสิเอาสิบโลได้สิบสองโลโอเคโยเขยิโลขาอวยขาโลขาอวยกิบโลขาอยาโอวยโลาอย ราคาส่ง10โลก 500, 300, 300, 400, 300, 300, 400, 500, ับ500ซาวโล30โล40โลกับ500เดี๋ยวนี้หันน้ำหนักรวมก็ได้เกือบซาวเจ็ดกิโลบ้ออาอนะไรเนาะเอาเอาตัวนี้เสร็จก่อนตัวนี้กับแม่เข้าา3 บะยิ้มมามกน่ากันต้งได้ซ่อนธงหลายๆเพื่อว่ากันแตกเอาบังฟังเกีก่ยวอืมแต่นี้ไปฮอดพ,อพุ่นพันกิโลพุ่นบดธรรมดาจังหวัดแม่ฮ่องสอน <c oughs> อำเภอแม่อายบ่กอำเภอแม่อายบ่อายแม่อาย <c oughs> เนี่ยซ่อนธง ี่อนทงเข้าไปกนแตกแตกให้มันแตกอยู่ในทงนี่ยแกงเงั้ยมันแกงเงี้ยถุงเอ่อแล้วจะบอกกูปีะผู้ใดอยากได้บอกมาเด้อ อยู่บ้านเฮามี่ยังอง,งอยา่างไงบอกมาองงมาพ้าง <laughs> โอนมาขาับรถเนาะข้าฝากเลยคุณนี่เด้กิี๊ดอะไรดอกเก็บไปมันการอยู่พุนกับซีมีอยู่ดอกแต่ว่ามันก็มีต่างกัน เออบ้านเฮาก็มีอย่างหนึ่งคุนก็มีอีกอย่างหนึ่งคือบอร์กอหายาเออถ้ามีอยู่บ้านเฮาอันใดก็สิซื้อให้ดอกแล้วอย่งนังบอกแล้วอยังบอกมาได้เลยมาบอกเขาเอาลงรี้เขีบอบอกควจริงเลยเนาะโอนมาค่าฝากรอดคค่าาฝกใถไปเด้ เอออักก okay ันเด็บาดนี้นะแรงสารเจ็ดกิโลโดนน้ำหนักบริษัทนำส่งสินค้าแล้วแล้วเขียนเด้บัดนี้นะฮะเอาบัตรไปไปกอปกอปไ่กอปน เออดินส่งให้แล้วให้ให้เราเขียนให้เด้เออ,อืมเอาไ่ได้เขียนได้นะี่ยมิแต่โอ้เขียนบทถึกเขียนภาษาไทยยันเขียนบทถึกออกะเมื่อกี้ผู้พากมูมื่อกี้เขียนอืมมิแต่เาเอาไปให้ผู้อันหักปากอ่านเจ้าเขียนให้ว้าวนึกขำเขาเล่นงานเ็ดกินให้ร้านนี่ารักๆดังๆนีก่อนเป็นเรื่อง เขาเกเป็นอย่างวเาเน่ยป็นกับินไก่น่ะบ okay, ้าออล่กินไก่นะบออเอาไงบกินไก่อกินไก่นะกินไก่เลยะกินไก่อกินเออกิเอาไข่อันนี้เนี่ยมันสบายนะมเออทอดกินไก่บ้ามึงเกลียเออนั่นก็องร้านนี่กันแกไข่ด้วย Oc hai thân hai thoát hai thân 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 แม่วงปุองมาพ่อคนาพอมาดิได้นแล้วนะินก็ามพวกกันดีต่อไปด้ยพี่าเด้อบ๊ายบายเฮ้ลาเลยเเนาทีปิดกอง